จากฉันทะสู่ภพ วิวัฒนาการแห่งโลภะ ตอนที่ 10 บทเสริม ปาปิจฉา ความอยากในทางที่ผิด เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในตอนที่แล้วเราได้วิเคราะห์ถึงอภิชฌา ซึ่งเป็นตัณหาที่กลายเป็นการเพ่งเล็ง ในตอนนี้เราจะมาศึกษาถึงวิวัฒนาการในขั้นต่อไป คือเมื่อความเพ่งเล็งนั้นมีกำลังมากขึ้น และไม่ถูกยับยั้งด้วยหิริโอตตัปปะ มันจะพัฒนาไปสู่การแสวงหาในทางที่ไม่ถูกต้อง สภาวะนี้เรียกว่า ปาปิจฉา คำว่าปาปิจฉา มาจากภาษาบาลีว่า ปาปิจฉา ซึ่งหมายถึงความปรารถนาอันลามก หรือความอยากอันเป็นบาป ปาปิจฉา คืออาการของโลภะที่ไม่เลือกวิธีการ มันคือตัณหาที่มุ่งจะให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนปรารถนา โดยไม่คำนึงถึงศีลธรรมหรือความถูกต้อง อุปมาให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าอภิชฌาเปรียบเสมือนโจรที่กำลังซุ่มดูและวางแผน ปาปิจฉาก็เปรียบเสมือน การที่โจรคนนั้นได้ตัดสินใจเลือกใช้วิธีการที่เลวทราม เพื่อเข้าถึงทรัพย์สมบัติ เช่น การงัดแงะ การขู่กรรโชก หรือการหลอกลวง ในทางธรรม พระพุทธองค์มักจะตรัสถึงปาปิจฉา ในบริบทของภิกษุผู้ปรารถนาลาภสักการะและชื่อเสียง ภิกษุผู้มีปาปิจฉา คือภิกษุที่อยากให้ญาติโยมนับถือ อยากได้ปัจจัยสี่มากๆ แต่แทนที่จะได้มาด้วยคุณธรรม คือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ กลับใช้วิธีการที่ลามกในทางพระวินัย เช่น การโอ้อวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตน การทำนายทายทัก การพูดจาหวานล้อมเพื่อหวังลาภ หรือการทำตัวให้ดูเคร่งครัดน่าเลื่อมใส เฉพาะต่อหน้าญาติโยม การกระทำเหล่านี้ทั้งหมดคือปาปิจฉา หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายนี้คือ 1. ปาปิจฉา คือการทำลายพรหมจรรย์ สำหรับคฤหัสถ์ปาปิจฉา คือหนทางไปสู่ทุจริตกรรมและความเสื่อมเสีย แต่สำหรับบรรพชิต ปาปิจฉา คือสิ่งที่ทำลายพรหมจรรย์หรือเป้าหมายอันสูงสุดของการบวช การบวชนั้นมีเป้าหมายเพื่อการขัดเกลากิเลส และดับทุกข์ แต่ภิกษุผู้มีปาปิจฉา กลับใช้ผ้ากาสาวพัสตร์เป็นเครื่องมือในการแสวงหาลาภยศและสนองกิเลส จึงเป็นการเดินสวนทางกับเป้าหมายของการบวชโดยสิ้นเชิง 2. ปาปิจฉาเกิดจากความไม่ซื่อตรงต่อตนเอง รากเหง้าของปาปิจฉา คือการที่บุคคลนั้นรู้ทั้งรู้ว่าตนเองไม่มีคุณธรรมตามที่เป็นจริง แต่ก็ยังอยากได้ผลประโยชน์และการยอมรับนับถือ มันคือความไม่ซื่อตรงต่อตนเองและผู้อื่น เป็นการหลอกลวงที่ตั้งอยู่บนฐานของโลภะและโมหะ ผู้ที่มีปาปิจฉา ย่อมไม่สามารถเจริญในธรรมได้ เพราะเขาไม่ได้สนใจที่จะพัฒนาคุณธรรมภายในจริงๆ เขาสนใจแต่เพียงภาพลักษณ์ภายนอกเท่านั้น 3. การดับปาปิจฉาด้วยสัมมาอาชีวะและความซื่อตรง แล้วเราจะต้องกันตนเองจากความปรารถนาอันลามกนี้ได้อย่างไร หนทางนั้นคือการตั้งมั่นอยู่ในสัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพชอบ สำหรับคฤหัสถ์คือการประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนใคร สำหรับบรรพชิต คือการดำรงชีพให้สมถะ สันโดษ และเป็นไปตามพระธรรมวินัย เมื่อเรามีสัมมาอาชีวะเป็นพื้นฐาน เราก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการที่คดโกง เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ ควบคู่ไปกับการเจริญสัจจะ คือความซื่อตรง คือการยอมรับในคุณธรรมของตนเองตามความเป็นจริง มีคุณธรรมแค่ไหนก็ยอมรับแค่นั้น ยังไม่มีก็ภาคเพียรปฏิบัติเพื่อให้มี ความซื่อตรงนี้เองที่จะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ไม่ให้เราต้องก้าวล่วงไปสู่หนทางแห่งปาปิจฉา ในตอนต่อไป เราจะมาวิเคราะห์ถึงอาการของตัณหาอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นคือ มหิจฉตา หรือความมักใหญ่ใฝ่สูงที่ไม่รู้จักพอ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร